บรรยากาศยามเช้าของหมู่บ้านโคกโก่งก็ยังคงต้อนรับเราเหมือนเคย วันนี้แฟรี่มีนัดกับพี่ๆ จะไปดูการเย็บเสื้อด้วยมือ สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทย ดูท่าทางจะทำยากอยู่นะคะ
และตอนนี้แฟรี่ก็อยู่กับพี่ยาค่ะ ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มเย็บผ้าด้วยมือบ้านโคกโก่งแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ยาคะ ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยเขาแต่งกายอย่างนี้มานานหรือยังคะ
ค่ะ นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายสมัยโบราณโบราณเลยค่ะ
โอ้ประมาณกี่ปีได้คะ
ประมาณร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้เป็นร้อยปีเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วโดยแบบดั้งเดิมเนี่ยมีประมาณกี่แบบคะถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ
มีประมาณสองแบบค่ะ แบบคอจีนแล้วก็แบบคอกลมใส่กระดุมค่ะ
วิธีในการทำของเขาเป็นยังไงคะ
ขั้นตอนแรกก็เอามาจากดอกฝ้ายนี่แหละค่ะ ตากให้แห้งแล้วก็ไปอิ่ว แล้วก็เอามาดีด ดีดให้มันเป็นฟองปุ๋ยนุ่นขึ้นมาเลย
อ๋อ คือดีดให้มันฟูได้เป็นด้ายและเป็นด้ายของฝ้าย
ค่ะแล้วก็
ก็ต้องเอาไปทำอะไรต่อคะ
เอาไป เอาไปทอค่ะ
แล้วจะทำให้เป็นสีแบบนี้ได้ยังไงอะคะ
เราก็ต้องเอาต้นคามค่ะ
ต้นคราม
มาหมักให้มันเป็นสีคามสีเลยออกมาอย่างนี้เลย
ต้องแช่นานไหมคะแบบนี้
เป็นเดือนเลยค่ะ
ว้าย
นอกจากเรื่องสีที่สวยสดแล้ว ยังมีลวดลายการปักที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทยอีกด้วยค่ะ
ลายปักอันนี้ปักนานไหมคะแบบนี้
ลายปักนี้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ
ไม่นานเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นลายอะไรคะ
ดอกผักแว่นค่ะ
อืม ดอกผักแว่นนี่ถือว่าเป็นลายเอกลักษณ์ของผู้ไทยเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ
ก็มีมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเหมือนกันอ๋อค่ะ
จ้า แต่ดั้งแต่เดิม
ส่วนรูปแบบของเสื้อถ้าเป็นของดั้งเดิมเขาก็จะใช้เหรียญสตางค์มาเย็บริมชายเสื้อ
สตางค์รอห้าเลยค่ะ
อ๋อ
ของแท้เงินแท้ๆเลยค่ะ
แสดงว่าเสื้อตัวนี้นี่ต้องนานมากๆค่ะ ประมาณกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้
แต่สมัยนี้ได้เปลี่ยนมาใช้เป็นกระดุมแทนค่ะ เพื่อความรวดเร็ว แต่มองๆดูแล้ว ความสวยงามก็ยังไม่จางหายไปค่ะ การเย็บผ้าด้วยมือเป็นศิลปะแขนงหนึ่งของชาวผู้ไทย เมื่อได้ผ้าที่ขึ้นรูปเสื้อมาแล้ว ก็ต้องนำไปเย็บเข้าด้วยกัน เขาใช้เข็มเย็บผ้านี่แหละค่ะ เย็บไปเรื่อยๆทุกชิ้น ทุกรอยต่อของด้ายทุกเส้น มาจากมือล้วนๆ ใครอุดหนุนไปภูมิใจได้เลยนะคะ ว่าเป็นงานฝีมือแท้ๆ ไม่เหมือนใคร ชิ้นเดียวในโลกค่ะนอกจากเสื้อแล้วของขึ้นชื่อของบ้านนี้ก็คือซิ่นหมี่ค่ะ เมื่อสวมเข้าชุดกับเสื้อแบบผู้ไทยก็จะสวยมากๆเลยล่ะค่ะ สวยไม่สวยดูจากนางแบบคนงามของเราได้เลยค่ะ ส่วนคนที่ชื่นชอบงานผ้าทอช็อปโลดเลยค่ะ เพราะที่บ้านโคกโก่งก็ยังมีผ้าโพกหัว ผ้าสบาย หรือว่าผ้าคลุมไหล่ให้ได้เลือกซื้อกัน สวยงามทุกชิ้นเลยค่ะ วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ อาหารการกิน คงประทับใจแฟรี่ไม่น้อยเลยค่ะ เพราะไม่ว่าจะเดินไปมุมไหนของหมู่บ้าน ก็รับรู้ได้ถึงมิตรไมตรีที่ชาวบ้านมีให้ แบบนี้สิคะ เขาถึงได้รับรางวัลกินรีทอง หรือรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยว Tourism Award ครั้งที่ เจ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่สุดของชาวบ้านผู้ไทยโคกโก่งค่ะ
อิ่มเอมใจกันไปแล้วนะคะสำหรับที่บ้านผู้ไทยโคกโก่งแห่งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มที่น่ารักของผู้คน หรือว่าการต้อนรับที่อบอุ่นจนประทับใจไม่รู้ลืมเลยแหละค่ะ และก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจตั้งหลายแห่งด้วยกันค่ะ เมืองไทยของเราก็ดีแบบนี้ ไม่ว่าจะไปบ้านไหนก็สามารถเก็บความรู้สึกดีๆ พกกลับไปได้ทุกครั้งค่ะ หากคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชม หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วแล้วก็สามารถส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะคะที่ทั่วถิ่น แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ หรือส่งเข้ามาที่นี่ค่ะ ตู้ปนสิบเอ็ด ปนฝ เสนานิคม กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สอง ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ มื้อนี้จากกันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนังนะในน้ามีป่าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ มามาเราไปเที่ยวกัน ไป นะ มานะ มานะ